สวัสดีค่ะ พบกับม่อนอีกแล้วนะคะ ช่อง Ford by Monsri นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแคปนะคะ เป็นแคปนะคะเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XLS นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2023 นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2.0 แบบเทอร์โบนะคะ ราคาเปิดตัวมาที่ 794,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้าง แต่ขอเน้นย้ำก่อนนะคะว่าชุดแต่งตรงนี้นะคะ ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทนะคะ แถมฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าได้อะไรบ้างนะคะอ่ะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ สกู๊ปทรงฟิตนะคะทำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ พร้อมกับตัดสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ match กับตัว สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการเป็นสีอะไรนะคะ หรือว่าเป็นรูปอะไรสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ กระจังหน้านะคะทำสีเดียวกันกับตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีตัดดำบริเวณตรงกลางนะคะ ให้รถดูมีมิตินะคะ บริเวณด้านหน้า แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟ 3 จุดเป็น LED เลือกสีได้ว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวXLS มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีครอบตาไฟที่มาจากโรงงานเป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ มีครอบตาไฟนะคะเป็นสีดำเงานะคะ มีคำว่า Ranger นะคะบ่งบอกของในเรื่องของตัวรุ่นนะคะ เป็นรุ่น Ranger นั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มนะคะความดุดันเข้าไปเป็น คิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีหมุดนะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวหมุดจะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้ทำการเจาะแชสซีตัวรถนะคะ ก็จะเป็นหมุดหลอกแล้วก็ทำการติดกาว 3M ยิงซิลิโคนนะคะ มีติดกิ๊บบริเวณด้านในนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็คงทนให้กับตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ อันนี้เราเพิ่มในเรื่องของตัวลวดลายเข้าไปนะคะ เป็นล้อนะคะ ลายแบบนี้นะคะขีบแดงนะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวยางนะคะยางเป็นของซูแม็กนั่นเองค่ะ ตัวซีรีส์ของเขานะคะเป็น 265 นะคะ 60 นะคะ R18 ตัวแม็กเนี่ยอัปเกรดเป็นขอบ 18 นะคะ เดิมของเขาจะเป็นขอบ 16 นะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ ติดสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นรูปเสือนะคะ รูปเสือหันหลังแบบนี้นะคะ ก็มีครอบเบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาเพิ่มคิ้วกันสาดนะคะ ตัวราวหลังคาเนี่ยก็จะเป็นแบบติดหลอกนะคะ ไม่ได้มีในเรื่องของตัวการเจาะแชสซีตัวรถนะคะก็เพิ่มความสวยงามเท่านั้นเองค่ะ มาด้านหลังนิดนึงค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์ก็จะมีพาดมาถึงบริเวณด้านท้ายกระบะนะคะ มี roll bar เหล็กนะคะ Outlander นะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับขนสัมภาระนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงค่ะ อ่ะสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราใส่นะคะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็อันนี้เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ลากได้นะคะ มีห่วงแดงให้ด้วยนะคะสำหรับตัวเจ้า XLS มีกล้องมองหลังให้ฟรีที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณไฟนะคะ ก็มีทำการครอบตาไฟให้นะคะ มีบันไดนะคะ บริเวณด้านข้างนะคะ เวลาเหยียบขึ้นท้ายกระบะก็ได้ ถ้าเราไม่อยากจะเปิดตัวฝาท้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะ มาดูภายในนิดนึงนะคะสำหรับตัวเจ้า XLS นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างครบครันในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวออปชันนะคะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยที่เป็นแบบ LED นะคะ มีจอตรงกลาง Sync 4A ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay ในเรื่องของความอำนวยสะดวกก็จะมีสายชาร์จที่เป็น Type A Type C นะคะ เป็นหัวเกียร์แบบใหม่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ Airbag เราให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะสำหรับตัวแคปนะคะลำโพง 4 จุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวเบาะนะคะของเขาจะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ ค่อนข้างใช้งานได้งานแล้วก็คงทนนะคะ เสริมเพิ่มเป็นตัวเบาะแคปให้นะคะ และที่สำคัญสำหรับตัวเจ้า XLS รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ระบบช่วยกระจายแรงเบรก EBD นั่นเองค่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับในเรื่องของการตกแต่งชุดแต่งนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทนะคะ แถมฟรีชุดแต่งเต็มๆหล่อๆแบบนี้นะคะ เน้นย้ำนะคะ 69,000 ได้ชุดแต่งเต็มตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรมาสอบถามไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าสีรถรุ่นรถต่างๆนะคะ สามารถโทรหามอนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ